หอมขนาดจนเขาเวลาไปถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยจะมีหนุ่มๆคอยส่งดอกไม้มาให้ตามกองตลอด
เป็น messenger มาส่งอะไรอย่างงี้
อ๋อ <laughs> ก็แบบเหมือนแบบเป็นกำลังใจอะไรอย่างงี้ค่ะช่วงนี้แบบแจมจะแบบทำงานเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบมีทั้งละครแล้วก็ ซิงเกิลใหม่ด้วยค่ะก็เลยแบบจะแบบยุ่งๆค่ะ
เออฝ่ายชายเร่งทำคะแนนหรือว่าเราอยากให้เขาทำแบบนี้ให้ครับ
คือแบบพี่เขาเป็นคนโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเป็นแนวแบบหวานๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบส่งนู่นส่งนี่มาเซอร์ไพรส์อะไรอย่างงี้ค่ะ
เราชอบไหมคะแบบนี้
ก็ดีเหมือนกันนะคะคือแบบก็ไม่เคยเจออะไรอย่างงี้อะไรอย่างงี้ก็น่ารัก
อืม
เรียกว่ากำลัง
ดี
เราได้มี
ใจในการทำงานเต็มร้อยเลยไหมครับพอได้ดอกไม้แล้ว
เขินนะคะ <laughs> เขินคนในกองอะไรอย่างเงี้ย
มีคนแซวไหมคะ
แซวกันทั้งกองอะไรเงี้ยแบบพี่ช่างหน้าช่างผมทุกคนก็จะแบบมาอีกแล้วขอยืมถ่ายรูปหน่อย <laughs> อะไรอย่างงี้
ตอนนี้จะเต็มบ้านหรือยังครับดอกไม้เพราะว่าส่งให้เกือบทุกวันเลย
ค่ะ <laughs> จริงๆก็ไม่ได้ว่าส่งให้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คือเหมือนแบบว่าจะแบบแล้วแต่โอกาสอะไรเงี้ยอย่างช่วงนี้จะแบบไม่ค่อยได้เจอกันอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบต้องมีส่งมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่งบ่อยๆแบบนี้เรามี request ของอย่างอื่นไหมว่าวันนี้อยากได้อันนู้นอันนี้
ข้าวบ้างอะไรบ้างเลย
<laughs> ก็จริงๆแล้วแบบเขารู้ว่าแจมเป็นคนชอบดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเลยแบบชอบส่งช่อดอกไม้มาอะไรอย่างงี้ค่ะ
มีมวลเอามาให้ด้วยตัวเองหรือเปล่าครับ
ค่ะก็ไม่ค่อยได้มาค่ะจะแบบส่งมาเฉยๆอะไรอย่างงี้มาแบบมานิ่งๆเงียบๆอะไรอย่างงี้ค่ะ
อย่างนี้ก็ผ่านด่านเราระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องเวลาที่เขาดูแลเราอย่างดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็พี่เขาเป็นคนที่ดูแลเราค่อนข้างดีเลยค่ะคือแบบเราก็รู้สึกว่าเออเราสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบเขาคอยดูแลเราได้ค่ะ
ทุกครั้งที่ส่งมานี่มีโน้ตมีอะไรไหมมีโน้ตเล็กๆข้อความเล็กๆไหม
ค่ะ เขาจะแบบไม่ค่อยเขียนอะไรเป็นคนขี้เขินอะไรอย่างงี้เออก็จะแบบส่งดอกไม้มาเฉยๆบางทีส่งมาเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบแต่เรารู้ว่าเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หวานเกินขั้น
ก็ ประมาณแบบประมาณเกือบปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีโอกาสเจอกันบ่อยไปกินข้าวไปไหนด้วยกันบ่อย
ก็บางช่วงก็เจอบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างช่วงนี้จะแบบ ช่วงนี้จะไม่แทบไม่ได้เจอเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบถ่ายละครแล้วก็เรียนด้วยช่วงนี้เป็นช่วงสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำซิงเกิลใหม่ด้วยก็เลยไม่ต้องไปไหน
แต่ไม่ค่อยเห็นอัพรูปอะไรกับเขาลงในไอจีเลยเหมือนไม่อยากยังไม่พร้อมเปิดตัวหรือว่ายังไง
อืม ว่าเดี๋ยวแบบทุกคนแบบเพื่อนๆจะแบบว่าจะอ้วกกันเลยอย่างเงี้ย <laughs> คือแบบทุกคนจะต้องแซวอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเหมือนแบบดูมีความสุขนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเขินอะไรอย่างเงี้ย
ปกติถ่ายรูปหวานๆกันอยู่ตลอดใช่ไหมคะถึงแบบกลัวเพื่อนๆแซว
ก็แบบก็ถ่ายรูปเล่นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบจะลงทุกวันเดี๋ยวพี่ๆก็จะแบบจะเป็นลมกันไปก่อนนะคะ
เออแต่หวานขนาดนี้พี่เขาแบบเร่งทำคะแนนขนาดนี้เนี่ยเปิดตัวเลยไหมล่ะแจมเพราะว่าคนก็รู้กันเยอะแล้วเลย
<laughs> ก็จริงๆก็ไม่ได้ปิดนะทุกวันนี้ก็เหมือนจะเปิดแล้วนะเพราะทุกคนก็น่าจะรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ทางตัวพี่เขาโอเคไหมครับถ้าแบบหลายๆคนแบบโฟกัสเกี่ยวกับความรักของคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ จริงๆพี่เขาแบบเป็นคนนอกวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่ค่อยคุ้นเคยกับเรื่องอะไรแบบอย่างนี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ บางทีเขาก็จะมีแบบตกใจเบาๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
อย่างเราทำงานตรงนี้เขาเข้าใจไหมครับเพราะบางทีต้องเข้าฉากหลายหลายรูปแบบฉาก love scene หรือว่าการทำงานเป็นไม่เป็นเวลา
ค่ะ ก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบต้องคุยต้องจูนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกคือพี่เขาเป็นคนแบบคือไม่ได้สัมผัสอะไรในวงการเลยแทบไม่ได้แตะเลยคือจะไม่เกี่ยวกับอะไรกันเลยอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราก็ต้องคอยบอกอะไรอย่างเงี้ยว่าเออมันอย่างงี้อย่างงี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเข้าใจไหมครับ
แสดงว่าเขาค่อนข้างห่วง
เขาเข้าใจไหมครับแบบพอเราบอก
เขาก็แบบก็เข้าใจนะแต่เหมือนแบบอาจจะแบบไม่100%นิดนึงแต่ก็อ่ะโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีสั่งห้ามอะไรเป็นพิเศษไหมเกี่ยวกับการทำงานของเราอะไร
อืมไม่ได้ห้ามเลยค่ะก็คุยกันพี่เขาก็เหมือนแบบเขาก็เข้าใจแล้วเขาก็รู้ว่าเราทำงานตรงนี้มาแบบค่อนข้างที่จะนานแล้วก็จะรู้ว่าทุกอย่างการตัดสินใจเป็นยังไงเขาก็จะบอกว่าเออพี่ก็แล้วแต่แจมเลยเพราะว่าพี่ให้แจมเป็นคนตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
แสดงว่าเขาค่อนข้างห่ว่งเหมือนกันใช่ไหม
จริงจริงจริงๆก็แบบเราก็รู้สึกว่าลึกๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็เหมือนคือบางทีคนมันก็ต้องรู้สึกหวงอะนะแต่ว่าเขาก็ต้องเข้าใจในงานของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบว่าอ่ะโอเคอะไรอย่างงี้ค่ะ
ลึก
จริงๆกับเขาตอนนี้ใช้สถานะว่าอะไรได้
แฟนไหม
<laughs> ก็มันก็แฟนแล้วแหละ <laughs> เออมัน ค่ะก็อย่างที่บ้านเนี่ยก็พี่เขาก็จะแบบมาหาที่บ้านบ่อยเหมือนกันเลยก็จะเจอคุณพ่อคุณแม่เจอคนที่บ้านหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะอยากเอาแบบเอานิ่งๆสบายๆดีกว่าค่ะไม่อยากหวือหวาหวือหวาแล้วเดี๋ยวไปเร็วอะค่ะ
วันนี้ก็ happy ดีเนาะ
ใช่ happy ดีค่ะ